สวัสดีครับ ผมโปรเผ่าสิงห์นิสัยสุขครับ การ backswing นะครับ ถ้าท่านอยากจะสร้างแรงบิดให้ได้สูงเนี่ยนะครับนะครับ การ backswing ก็คือการเขาเรียกว่า loading นะฮะสะสมพลัง loading สะสมนะครับ แล้วให้เกิดแรงบิดที่กลางลำตัวเนี่ย ท่านจะต้องมีเข่าขวายันรับไว้นะครับ upper body หมุนนะครับ แล้วต้องมีช่วงล่างเป็นตัวขืนเอาไว้ มันถึงจะเกิดแรงบิดที่กลางลำตัว ถูกไหมครับ ลักษณะเห็นไหมฮะ เราผ้ามาใช่ไหมแล้วก็บิด บิด ถูกไหมครับ ถ้าบิดไปด้วยกันเกิดแรงบิดไหมไม่เกิดนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องฝืนไว้นะครับ บิดเหมือนกันครับ การ backswing ก็คือการสร้างแรงขดหรือแรงบิดที่กลางลำตัว โดยช่วงบนเนี่ยหมุนไปนะครับ ท่านหมุน backswing หมุนช่วงบนไป เห็นไหมครับ เข่าขวาท่านต้องยันรับนะครับ เขาบอกว่าทั่วๆไปนะครับ ไหล่หมุน เก้าสิบ องศานะครับ สะโพกหมุน สี่สิบห้า มันถึงจะเกิดแรงบิด ถูกไหมครับ เพราะว่าองศาในการหมุนไม่เท่ากัน ช่วงล่างจะขืนเอาไว้ ช่วงบนหมุนเข้าไป มันก็จะเกิดแรงบิด จะขืนได้ท่านต้องมีเข่าขวายันรับไว้นะครับ ผมเคยไปดูแข่ง แอล พี จี เอ นะครับ โปรเกาหลีเนี่ยนะครับ ทุกคนเลยนะครับ ก่อนจะ tee off บนแท่น tee off เนี่ย เขาจะต้องทำอย่างนี้ครับ เขาจะยื่นขาขวาออกไปแล้วก็งอเข่านะครับ งอเข่า ถูกไหมครับ แล้วก็หมุน backswing เพื่ออะไรครับ เพื่อเตือนให้รู้ว่า เฮ้ย เข่าขวาจะต้องยันรับไว้ให้ได้นะ เป็นการฝึกอีกแบบหนึ่ง หรือเป็นการ remind ตัวเอง เพราะว่าเวลาถ้าท่านขึ้น backswing นะครับ แล้วท่านเข่าขวาท่านโยอย่างนี้นะครับ หรือท่านเหยียดขึ้นอย่างนี้นะครับ มันก็จะทำให้ไม่เกิดแรงบิดมากพอ และมันจะทำให้การ downswing ยากขึ้นด้วยนะครับ ทุกอย่างมันจะผิดพลาดไปหมด ถ้าท่านยันด้วยเข่าขวาให้อยู่ เห็นไหมครับ เวลาลงมาเนี่ย มันจะมีแรงดีดกลับของช่วงล่างช่วยด้วย ตรงนี้สำคัญนะครับ หัดไว้นะครับ ดูกับกระจกที่บ้าน หัดกับที่บ้านได้นะครับ backswing โดยให้เข่าขวา นิ่งอยู่กับที่ เวลาท่านจด address อยู่อย่างไร เข่าขวาต้องงออยู่อย่างนั้นเสมอ เห็นไหมครับ ลักษณะนี้มันจะทำให้ท่านสามารถสร้างแรงบิดได้สูงมากนะครับ และอีกประการหนึ่งนะครับ ศีรษะท่านเนี่ยสามารถเคลื่อนได้นะครับ อย่า fix อยู่กับที่นะครับ อย่าไป fix อยู่กับที่ ไม่งั้นมันก็จะเกิด reverse นะครับ น้ำหนักยังอยู่ซ้าย เวลาลง downswing มันก็ถ่ายมาขวา มันจะเกิด reverse pivot ขึ้น ศีรษะอนุโลมให้เคลื่อนมาทางขวาได้เล็กน้อยครับ มั่นใจในตัวเองครับ ฝึกซ้อมบ่อยๆ ซ้อมที่บ้านเนี่ยนะครับ มีเวลานะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เล่นกอล์ฟง่ายๆ สไตล์เผ่าสิงห์ดีวีดีสอนกอล์ฟชุดใหญ่ สิบ แผ่น โดยโปรเผ่าสิงห์นิสัยสุข สมบูรณ์แบบทุกช็อตทุกวงสวิง ความยาวกว่า แปดสิบ นาทีทุกแผ่น ดูแล้วนำไปฝึกซ้อม สกอร์ลดความมั่นใจจะเกิดกับตัวท่านอย่างแน่นอน ด่วนของมีจำนวนจำกัดโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง มีดีวีดีกอล์ฟชุดนี้เหมือนมีโปรเผ่าสิงห์อยู่ข้างกาย